สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะ วันนี้ Boxing Day พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
Okay.
ไปที่คู่ดึกเลยพวกแกตีสามตรงนะ ดูจบปั๊บตื่นเช้าไปทำธุระของตัวเองได้เลยนะ ที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของไอโลนหรือว่ากุนซือหัวสวยเอริกเทนฮากนะจ๊ะจะเปิดบ้านดวลกับสิงห์พยอง
Okay.
แอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่คนอู่ทองนั่นเองนะ โดยยูไนเต็ดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม วิลล่าชนะ สาม เสมอ สอง ฟอร์มต่างกันชัดเจน แต่ head to head ยูไนเต็ดดีกว่าเล็กๆ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้วิลล่าไป หนึ่ง จากห้านัดหลังสุดที่ดวลกันนะจ๊ะอ้าวตัวผู้เล่นหน่อยที่คาดว่าจะลงสนามนะยูไนเต็ดยังคงยึดชุดเดิมๆนั่นแหละเพราะมีอยู่แค่นี้ตัวเจ็บเยอะมากองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าเฝ้าเสานะจ๊ะแนวรับมีดูโก้เสาแรกมองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอยชิบหายแบ็กซ้ายเป็นลุกเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพรียวชอคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นวิลลี่คัมวาล่าเล่นร่วมกับไอจอนจอห์นนี่เอแวนส์นะจ๊ะตรงกลางนะคอบบี้เดอะความของใหม่ไมนูน่าจะได้โอกาสเล่นร่วมกับคริสเตียนเดอะบาลานเอริกเซนและข้างบนเนี่ยก็เป็นบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงสกอตบอลแรกคืออะไรปกตั้งทำไมอยากปะทะกับทุกคนไงมึงลงสนามไปแล้วมึงหายไปไหนแม็กโทมิเน่นะจ๊ะแล้วก็มาคัสเดอะมุ่งแรดฟอร์ดหน้าเป้ารัสมุสเดอะเป้าสะอาดฮอยลุนนั่นเองนะส่วนวิลล่าประตูเป็นเอมี่เดอะแชมป์โลกมาติเนสนั้นแนวรับมีเอสริคงซาดิโก้คาร์ลอสเกมองลองเล่นะแล้วก็อเล็กซ์โมเรโนข้างตรงกลางเนี่ยจะใช้นิโคโลซานิโอโลจอห์นแม็กกินดักลาสลุยเจคอบแรมซี่ข้างบน
Okay. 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 Okay.
สอง คนเป็นมูซาเดียบี้กับโอลีวัตกินส์นั่นเองคู่นี้ยูไนเต็ดบังคับชนะกี่ประตูก็ได้พวกแกโอเคฟินเฟอร์เลยแต่ถ้าเสมอตัวชาไปซี่หนึ่งหูอื้อไปข้างหนึ่งที่จะทำดูแล้ว ไม่ไหวว่ะพวกแกจากใจเลยต่อให้เชียร์ยูไนเต็ดแต่สภาพแบบนี้เจอวิลล่าชั่วโมงนี้โอกาสคาบ้านมีสูงเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้แอสตันวิลล่าโอเค
Okay.
เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะติดตามมาได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย TikTok Instagram Follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองในหอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลได้ทุกวันโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้ไปเว้ย